ปิดถาวรบัญชี IG ที่เราไม่ใช้แล้ว ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการปิดใช้งานบัญชี Instagram ในกรณีที่เราไม่ใช้บัญชีนั้นแล้วนะคะ ซึ่งวิธีการปิดก็ง่ายๆ เราไปดูกันเลย อันดับแรกถ้าเราพร้อมแล้วก็กดแตะเข้าไปที่ Instagram ของเรา จากนั้นไปที่ด้านล่างขวามือค่ะ จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ กดจิ้มเข้าไปเลย และทีนี้เรากดแตะไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือ จากนั้นให้เราเลือกหัวข้อคำว่าศูนย์บัญชีนะคะ กดแตะเข้าไปศูนย์บัญชีหัวข้อแรกเลยนะ จากนั้นทำการปัดขึ้นนิดนิดหน่อยหน่อยๆ แล้วก็กดไปที่ รายละเอียดส่วนตัว จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี เขาก็จะบอกว่าจัดการข้อมูลปรับเปลี่ยนปิดใช้งานหรือลบบัญชีโปรไฟล์ของคุณ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกการเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี จากนั้นกดแตะไปที่การปิดใช้งานหรือการลบ พอเรากดแตะเข้ามานะคะ ก็เลือก Instagram ของเราได้เลย ทีนี้มันก็จะมีหัวข้ออยู่2หัวข้อให้เราเลือกนะคะ ทุกคนเนี่ยปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบนี้ 1ก็คือปิดใช้งานบัญชี ในการปิดใช้งานบัญชีนั่นหมายถึงว่าจะเป็นการปิดใช้งานบัญชีชั่วคราวนั่นเอง จนกว่าเราจะกลับมาใช้ IG อีกครั้ง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันหรือ1สัปดาห์เราก็ จะสามารถเข้ามาบัญชีนี้ได้ แต่บัญชีก็จะหายวับ ไปในระยะเวลาที่เราไม่ได้เข้าใช้งาน ในส่วนหัวข้อที่2นะคะ ก็คือการลบบัญชีตัวนี้หมายถึงว่าจะเป็นการลบบัญชีถาวรเลยนะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือกหัวข้อที่2อยู่แล้ว ก็คือลบบัญชี จากนั้นก็กดดำเนินการต่อ เขาก็จะถามเหตุผลว่าทำไมเราต้องการจะลบบัญชี Instagram ของเรา เราก็จะตอบก็ได้นะคะ หรือเลือกเป็นอื่นๆนั้นก็กดดำเนินการต่อ ทีนี้เขาก็จะบอกว่าบัญชีอื่นบน Instagram คุณกำลังเริ่มขั้นตอนการลบสำหรับจุดๆๆโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีบัญชีจริงๆ หรือต้องการลบจริงๆ เพราะฉะนั้นก็กดดำเนินการต่อ ทีนี้เขาก็จะมีข้อมูลให้เราอัปโหลด ตัวนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดดำเนินการต่อได้เลย ของน้ำนะไม่ต้องการลบทิ้งไปหมดเลย ปิดถาวรไปเลย ตัวสุดท้ายค่ะทุกคนจะเป็นการกรอกรหัสผ่าน Instagram ของเรานะคะ ก็ใส่เข้าไปนะ จำให้ได้นะคะ ทุกคนพอกรอกเสร็จเรียบร้อยก็กดดำเนินการต่อ กดไปเลยพอเราได้รหัสผ่าน ทีนี้เขาก็จะบอกว่ายืนยันการลบบัญชีโดยถาวร ในหากเรานะคะลบบัญชีไปแล้วรายละเอียดโปรไฟล์แล้วก็บัญชีของเราจะถูกลบออกในวันที่ 2 มิถุนายน 2025 บัญชีของเราจะไม่ปรากฏ Instagram นับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเวลาดังกล่าว ซึ่งเราก็สามารถยกเลิกการลบบัญชีแบบถาวรได้ทุกเมื่อ โดยที่เรานะคะทำการเข้าสู่ระบบบัญชีอยู่นั่นเอง ถ้าหากภายในระยะเวลานี้ ระยะเวลา 30 วันนี้นะคะ เรามีการเข้าสู่ระบบบัญชี Instagram ตัวนี้ ก็การลบบัญชีถาวรก็จะเป็นอันถูกยกเลิกนะคะ แต่ถ้าหากเราต้องการลบจริงๆ เราก็ห้ามเข้าบัญชีเลย จนกว่าจะถึงวันที่ 2 มิถุนายนบัญชีของเราก็จะหายวับไปแบบถาวรจริงๆ เพราะฉะนั้นนะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 2 มิถุนายนห้ามเข้าบัญชีเด็ดขาดสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอ้อแล้วก็อย่าลืมกดคำว่าลบบัญชีด้วยนะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ